แบ็กสองมาคอตสองมาสเต็จเก็บอาอเดีไปสเ็ปดีค่ะ พี่ค่ะจคอร์ดวแอรกี้รกับมาคอร์ดแบกองมคอดอ,อีกครั้งค่ะ แบคค่ะหนึ่งสองคอสสองามเซีรีเวิร์สเจบาทสเตพี่ค่ะหมุนขึ้นมาสสรัมีที่ลดค้วอสแบคค่ะสมาคาซีรีเวรบ 这巧。<laughs>